หลายเรื่องอะค่ะเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สมปองเอาเอาไปแบบ
ไม่ใช่อันนี้
เอาเหรอ ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตไปไหนไม่ประมาทแล้วใช่ไหมแบบว่า
มัน จริงๆก็ความประมาทมันก็อยู่ในในตัวของทุกคนอะเนาะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับอะไรที่เราทำแล้วติดเป็นนิสัยแล้วก่อให้เกิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จำไว้เป็นบทเรียนมันก็สามารถผิดพลาดได้
ขอด้วยนะจริง
งานดีๆไม่มาทำอะไรมาทำให้เรา
คิดอะไรเออคิดอะไร
คือคิดว่าที่โชคดีแล้วเนี่ยที่แบบ ที่แบบไม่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 ลงปอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะตอนนั้นเนี่ย เราไม่เคยเป็นไง เอ่อภูมิอาจจะไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนที่เคยเคยเป็นมาสองสามครั้งอะเราเคยเป็นกี่ครั้งนะ
ครับ
ถึงว่าเราอาจจะแข็งแรงกว่าแต่พอเราไม่เคยเป็นเหมือนร่างกายก็จำไม่ได้ว่า
เราจะ
เคยเชื้ออะไรก็เคยแต่วัคซีนซึ่งมันนานมากมาแล้วไงก็แทบจะแบบ แทบจะเริ่มหนึ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องต้องต้องระวัง
มีสี่ร้อยคน
น่าจะ
ก็เออโชคดีช่วงนั้นไปสมุยเนี่ยเขา
หวังว่า
เขาก็ไปหาซื้อยาให้วันแรก
ที่ไปไหนมาเนี่ย
แล้วก็สลบไปสองวัน เออเหมือนกับร่างกายมันปิดสวิตช์เลยแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาก็ดีขึ้น
อ้าวไม่เดี๋ยวเอาพี่พี่ใคร พี่ต้องขอเขาอันหนึ่งพี่ไม่ของพี่นี่มันได้มาแค่นี้แต่ส่งให้
ก็ดีขึ้นแล้วก็พอเดินทางกลับก็เออไปเช็ค เอ่ออัลตราซาวด์ไปเอ็กซเรย์ปอดอะไรอย่างนี้ดีกว่าว่ามันยังไม่ได้ลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่สองอันมันเต็ม
อันนี้ข้อดีของการมีลูกเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่แต่เขาก็เขาก็แอบ
เต้มัน
เข้มงวดไหมคะ
แอบ แอบดุเรานิดนึงบอกไม่เห็นจะต้องไปเลยโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
จ่อแล้ว จ่อเลยได้
ให้ยาไปแล้วจะไปทำไมอะไรเงี้ยเราก็บอก
พี่ต้องทำไงพี่พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องกดนี้ก่อนใช่ไหม
เราไม่ใช่ก็คือ ก็คือกลัวแบบกลัวจะเป็นอะไรแบบเราร่างกายแต่ละคนมันมันมันไม่รู้อะเนาะเราก็ไม่รู้อะ
ต้องเปิดบลูทูธ พี่พี่ต้องให้เต้ก่อนเพราะตอนนี้ของพี่เต็มอันนี้ยังไม่ได้
ก็คือจะให้ผู้ชายดูแลอย่างใกล้ชิดเหรอคะ
พี่ต้องให้เต้
คือเขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายได้เวลาที่เรามีคำถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพ
ไม่รู้จะพอป่ะเนี่ย แต่ตอนนี้พี่เอาพี่พี่ขอพี่กด
เพราะว่าเขาก็เรียนจบแล้วแล้วก็แล้วก็จริงๆก็ก็ถือว่าเป็นเป็นนายแพทย์
ไหน พี่หมายถึงว่าพี่ต้องกด
ก็ก็อาจจะต้องไปเรียนต่อเฉพาะทางอะไร
เพราะเป็นคุณหมอที่หล่อมากหมอหล่อบอกเป่าด้วยแบบว่า
คุณ
คนคนไข้อยากจะเข้าคิวเฉยไม่ป่วยก็อยากจะป่วย ยื่นบัตรคิวได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะก็ยินดีนะคะยินดี
คุณแม่ดูห่วงไม่คุณแม่บอกดูห่วงนะคะดูออกตัวห่วงนะคะ
walk in เลยแล้วไม่ต้องขอเบอร์พี
ห่วงมากไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มชินแล้วเริ่มปล่อยวางแล้วนะคะเพราะว่าถ้าห่วงมากเดี๋ยวเขาขายไม่ออก
อาร์
อ๋อ ใช้คำว่าปล่อยวางเลยนะคะแสดงว่าก่อนหน้านี้เราจะ
เดี๋ยวอยู่ช่วงหนึ่งก็ก็ก็ต้องกลัวเหมือนกันนะแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบ
เร็วไหม
ห่วงมากเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่กล้าใช่ปะจะกลัวไปด้วยเดี๋ยวกลัวเราหาว่าเราแบบดุอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ดุอะไรนะคะยินดีต้อนรับ
ทำไมมันช้า เปิดเปิดบลูทูธยังไง
สาวสาวสาวๆนี่นะคะสาวๆแบบว่า รับบัตรคิวโอเคอยู่แล้ว
สิบเอ็ดนาที
เฮ้ยหนูคนแรกค่ะ โอเคขอบคุณครับ
ยังไม่ซื้อเท่าไหร่นะ เบอร์นี้ยังราคานี้อยู่เลย
เข้าแถวกันอยู่นะคะ
ต้องซื้อใน ต้องซื้อใน Lazada หรือ Shopee
ขอตรงกลางด้วยนะคะ เธอไม่ได้อยาก